Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIB Tech Talks นะครับ ประจำบ่ายวันศุกร์นะครับ ที่ 12 เดือนธันวาปี 2025 วันนี้ 12 12 นะ <laughs> นะครับ ก็เป็นศุกร์นะครับ วันนี้ก็คือตัว SET Index เนี่ย ยังสามารถยืน 1250 ได้นะนักลงทุน ไม่หลุดนะ ตอนแรกนึกว่าจะหลุดแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าจะหลุดแต่ว่า คือมันสลับกลุ่มกันนะตัวหลักอะตัวหลัก เดลต้า AOT ลงนะ AOT ลงเยอะด้วยนะ แต่ว่ามาได้พวกตัวใหญ่ๆ อย่างแบบปูนใหญ่ BDMS JTS เนี่ย JTS เมื่อวันเช้านี้บวกแล้ว JTS โอ้โห บวกต่อ ปตท.นิดหน่อยนะ ก็สลับวนกลุ่มกันมานะ ยังคงประคองไม่ให้ตัว SET Index เนี่ย หลุดระดับ 1250 นะครับ คุณติสวัสดีครับ คุณสวัสดีโย ขาย SCB 1335 และ 134 รับได้ครับตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร ผมก็ชอบย่อมาก็ซื้อได้เลยนะครับ คุณรัตดาฟิวเจอร์เป็นขา long หรือ short ตอนนี้เรามีสถานะเปิด long ที่ 825 นะครับ รอทำไรว่าหมาย 835 เมื่อเช้านี้ขึ้นไป 834.9 อ่ะ คือขาดอีก 0.1 นี่ทำกำไรเล่นรอบได้แล้วอ่ะ คือแบบโอ้โห มันอะไรจะเป๊ะขนาดนั้นนะคุณจุติเทพสวัสดีครับ คุณชลวัฒน์สวัสดีครับ คุณอรรถพลสวัสดีครับ เดี๋ยวคำถามเดี๋ยวไว้ท้ายรายการนะ คุณสุพินดา คุณสุชาติ โอเคนะ คุณเลียวเนี่ย โอเค เดี๋ยวคำถามเดี๋ยวผมมาตอบท้ายรายการนะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะนักทุนนะครับ ว่าจะให้ดูตัวอะไรนะครับ ก็อ่ะมาดูเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้ตัวเด่นๆอุ๊ย เราไปดูหุ้น volume เข้ากันก่อนดีกว่า VGI เอ้ย เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะทำไม background มัน นี่มาแล้ว นี่ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า สดใสกว่า นะครับ โอเคนะ VGI เด้ง มี Divergence ไหมอ่ะ ถ้ามี Divergence น่ะ จะ Divergence เอ้ย อย่างนี้ลุ้นกลับตัวนะ โอเค นักทุน อ่ะ VGI ลุ้นได้แล้ว ลุ้นได้แล้ว เป็น Double Bullish Divergence นะครับ ก็เล่นอย่างนี้นะ เล่นอย่างนี้นะ เข้า นี่คุณมงคลถามเข้ามาพอดีเลย VGI น่าเข้าไหม น่าเข้าครับ เล่นอย่างนี้นะ เข้าตรงนี้เลยนะ เข้าตรงนี้เลย แล้ว stop loss ที่ low low มันคือหลุด 1 บาท นะครับ หลุด 1 บาทก็ 9.9 เอ้ย ไม่ใช่ 0.99 นะครับ แล้วถามว่าเป้าหมายทางกำไรเนี่ยเท่าไหร่ ผมว่าอย่างน้อยๆนะ 1.20 อย่างดีถือยาวไปเลยทั้งรุ่น ถือให้มันจุดกลับตัวไปเลยอะโหมัน low แบบ อ๋อเพิ่ง all time low มาก็ bet อะ bet ว่าไม่หลุดบาทหนึ่งนะ ลองดูไม่เสียหายอะไร stop loss แคบนะ stop loss แคบคือมันเข้าตรงเนี้ยคือผมไม่ได้เชียร์นักทุนตอนที่มันแบบ 2-3 บาท 4 บาท 5 บาทใช่ไหมลงมาจาก 9 บาทอ่ะผมเพิ่งจะให้เข้าตรงเนี้ยบาทหนึ่งนะ มันก็ความเสี่ยงก็จะค่อนข้างต่ำนะครับ ตอนแรกไม่ให้เข้าเลยนะ VGI ไม่ให้เล่นเลยนะ แต่ว่าพอมันเกิดสัญญาณ Divergence เนี่ย ผมก็มองว่า โอเค เสี่ยงได้แล้วนะครับ มีลุ้นที่จะกลับตัว มีลุ้นที่จะกลับตัว STA ตัวนี้น่าจะติดแนวต้าน 12.2 12.1 ไม่เอาตัวนี้ โอ้ยหุ้นเมื่อเช้านี้แกว่งกันแรงนะ PSL ลงต่อนะ PSL เป็น V shape กับหัวนะ แพนบีก็มาเนี่ย มีเดีย แพนบีดูง่ายๆคือ ยืนตราบใดถ้ายังยืน4บาทได้ ก็ยังรักษาทิศทางเชิงบวกในรอบระยะกลาง อย่าหลุด4บาทแล้วกันขอแค่นั้นขอแค่อย่าหลุด4บาท Triple M อะไรเนี่ย เด้งขึ้นมา Watch เด้งเหมือนกัน เฮ้ย Finance เด้งนะ MTC สวัสด์ เฮ้ย MTC เหมือนกลับตัวเลย MTC นี่ก็ได้อยู่นะคุณ MTC เหมือนจะเป็น double bottom เลย วันนี้ผมก็เอา Finance มาตัวนึงนะ เฮ้ยสวัสด์ double bottom เหมือนกันนะเนี่ย double bottom เหมือนกันเลยอ่ะ เอ้ย Finance Break ขอดู Finance หน่อย Sector Finance ใช้ได้นะ มีลุ้นที่จะฟื้นตัวกลับ ตัวอื่นอีกไหมเนี่ย โอเคนะBDMS ตัวที่แบกขึ้นมาเบรกแล้วเบรกแล้ว BDMS average 15. 19.5 รอก่อนดีไหมโอ้โหถือยาวเลยครับ เข้าที่20โอเคไหมโอเคเลยครับเบรกแล้วครับ มีคนถาม BDMS เข้ามาBDMS มีหลายคนเลยนะ BDMS ไปต่อไหม ไปต่อโอ้แสดงว่าคน สนใจคือเบรกแล้วอะ เนี่ยเพิ่งเบรกเลยเนี่ย ก็ตามไปครับนักทุน อย่างนี้ก็ตามไปหนึ่งไม้หนึ่งไม้ แล้วก็ เดี๋ยววัดเป้ากัน double bottom มันวัดจากนี่ถึงนี่ 21.2ผมว่า BDMS น่าสนใจ ไปรอขาย 21.2 นะ นี่ตรงไฮเดิมตรงนี้พอดี มันเหมือนรอบนี้เลยนักทุน เหมือนรอบนี้เลย เนี่ย double bottom ถึงเป้าหมายปุ๊บ ก็ออก คือเล่นเป็นรอบไปก่อนละกัน ภาพใหญ่ยังไม่ชัวร์แต่ระยะสั้น เบรกมาอย่างเงี้ย สวยไปต่อนะครับ Double bottom อีก Three White Soldier นะครับ Three White Soldier break neckline ขอวันนี้ ขอวันเนี้ย บ่ายเนี่ยขอปิดเหนือ 19.8 นะครับ ถ้าปิดเหนือ 19.8 ก็ ก็ นั่นแหละจะเป็นการ confirm รูปแบบการกลับตัว double bottom นะครับ มีอยู่ถือต่อ ไม่มีเข้าได้เลย follow buy 1ไม้อีก1ไม้รอย่อ นะนักทุน break แล้วนะ อะไรแป๊บเดียวเดี๋ยว ดูผมยังดูภาพรวมไม่จบเลยแป๊บนึงนะนักทุน เมื่อเช้านี้ปูนใหญ่อ่ะปูนใหญ่ที่ดีตัวขึ้นมาแล้ว ปูนใหญ่เป็น technical rebound นะ โอเคนะเอาไปดูเดลต้ากับ AOT กันหน่อย AOT อย่าปิด gap นะอย่างที่บอกอย่าปิด gap นะครับปิด gap นี่จบเลยนะ 48.75 ย่อมาใครเก็งกำไรได้นะครับเก็งกำไรได้ปิด gap เลิกเล่นนะปิด gap เลิกเล่น เดลต้ายังรอ130 173 174นะครับ ยังเป็นด่านรอทดสอบนะครับ อ่ะบ้านปูพักแล้วนะบ้านปูไปรอแล้วข้างล่างที่เดิมเลยนะ เนี่ยม้วนลงแล้วเนี่ย 4.3 ครับ 4.3 สำหรับตัวบ้านปู เนี่ยผมมันชนแนวต้านเนี่ยนะคุณเนี่ยแนวต้าน ก็จะลงไปแตะก็จะมีแนวรับ 4.3 ถึง 4 บาทนี่ นะบ้านปูเล่นอย่างนี้นะ ขายให้ขาย อย่าเพิ่งรับนะย่อมานะครับ โอเคมีอยู่ไม้หนึ่ง 19.3 ควรเข้าเพิ่มเมื่อไหร่โอ้ถ้า จะเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าอยากเพิ่มก็รอย่อดีกว่าถ้าแบบ อยากทุนสวยๆนะ 19.3 ถือว่าสวยแล้วผมว่าใช้ได้ ย้ำนะไปรอขาย 21.2 นะครับ โอเคนะแนวย่อมันอยู่ที่ 19.7 19.3คือผมอ่ะยังไม่มองมันกลับตัวนะ ยังไม่มองมันกลับตัวมอง รอบระยะกลางคือรอบหลักอ่ะมันยัง อ่ะอันนั้นคุณดูภาพวีคดิภาพวีคมันยังแบบเนี่ยมันยังเฉียงลงอยู่เห็นไหม แต่ถามว่ามีระยะให้เด้งไหมก็มีแต่ถึงขั้นกลับตัวไหมยังเดี๋ยวขอดู sector healthcare หน่อยสิ divergence ป่ะ เฮ้ย sector healthcare ภาพ week เหมือนจะ divergence นะคุณ เฮ้ย จริงๆด้วยอ่ะ เนี่ย Divergent เฮ้ย แล้ว Divergent ตรงแนวรับอ่ะ เฮ้ย Healthcare ไม่แน่เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วว่า ตัวไหน ดูไปด้วยกันเลยไหมว่า Healthcare ตัวไหนดี อ่ะ ดูตัวหลักๆ BCH นี่ BCH เราชอบ BDMS ชอบบำรุงราษฎร์เฉยๆบำรุงราษฎร์ CHG เฉยๆ Master นี่ไม่เอานะ Master นี่ Divergent ก็ มี Dis เฉยๆจะมี BCH นะ PRNI ยังเฉยๆวิภา วิภานี่ก็ Divergent แน่เลยเนี่ย Divergent ตรงแนวรับ ไอพวกกลับตัวกลับตัวอย่างเงี้ย EKH EKH ไม่แน่แต่ EKH ยังไม่ Divergent ลงมา 5 บาท ก็จะมี BCH BDMS ที่ ผมว่า ได้อยู่ Safe THG ตัวหนึ่ง THG Sideway ก็จะมี 2 ตัวนะ BDMS แล้วก็ BCH นะครับ โอเคนะ มาตลาดดูตลาดก็ ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะครับนักลงทุน 1250 ให้แนวนี้เป็นแนวตัดสินใจไปเลยในรอบสั้นนะครับ ถ้ายืนได้ลุ้นการเกิด technical rebound ลุ้นเป็น triple bottom แต่ถ้าหลุดก็ต้องหยุดเล่นนะครับ จะไปเจอ 1230 ก็ผมว่าลุ้น ผมยังแอบลุ้นนะ ผมยังแอบลุ้นนะครับสำหรับตัว SET Index ลุ้นเป็น triple bottom อ่ะจริงๆ triple bottom ต้องรอผ่าน 1280 เพื่อ confirm รอบการกลับตัว แต่ว่าเรา bet ไปก่อนได้เลยนะครับ ก็แนะนำเข้าแถวนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่า จะมีแรงซื้อบ่ายนี้ใน LT Delta อะไรเงี้ย Delta มันยังลงได้อีกอะนะคุณ ก็เสียวๆ แต่ว่าเห็นไหมพอ ไอ้สองตัวนี้ลงนะ ตัวอื่นมาช่วยนะ ตัวอื่นมาช่วยนะ โอเคนะ โอเค ฟิวเจอร์อย่างที่บอกนะครับ คือ เช้าเนี่ย มันขึ้นไปอีก 0.1 อะนักลงทุนอีก 0.1 เราจะทำกำไรกันได้แล้วอะคือแบบ โอ้โห เหมือน ฟ้าแกล้งเลยแบบ ก็ไม่เป็นไรเราถือกำไรอยู่ เราต้นทุนเรา 825 เราทำอะไรเป้าหมาย 835 stop loss ที่ 820 นะครับ ก็ยังมีพอมีระยะทางให้เด้งได้ต่อนะ เอาคุณพอ S มาเหรอ ถ้า S มาผมว่าปิดตรงเนี่ยครับ ต่ำกว่า 827 เนี่ย 827 ผมว่าปิดได้แล้ว ถ้า S มา 840 นี่หลายรอบแล้วนะ เนี่ยแนวต้านอย่างเงี้ย คือมันศาสตร์แนวต้านนะ คือ มันจะสวนทางกัน คือแบบ มันจะเป็นสิ่งขัดแย้งกัน แต่ว่าผมเคยบอกไว้หลายรอบแล้วว่า ให้เล่นหน้างาน มันจะบางคนก็เชื่อว่ายิ่งทดสอบบ่อยยิ่งแข็งใช่ไหม แต่บางคนก็บอกว่ายิ่งทดสอบบ่อยยิ่งช้ำ มันแปลว่าฝั่งหนึ่งบอกว่ายิ่งทดสอบบ่อยยิ่งไม่ผ่าน อีกฝั่งหนึ่งบอกว่ายิ่งทดสอบบ่อยยิ่งโอกาสผ่านยิ่งเยอะ แต่รอดูหน้างานรอดูหน้างานนะครับ แล้วแต่ประสบการณ์การเทรด นะครับ โอเค มาหุ้นเด่นบ่ายนี้นะครับ ขอเลือกไปที่ EON ครับ EON Break ครับ Break กรอบสามเหลี่ยมรูปแบบ Ascending Triangle นะครับ เป็นการดึงสัญญาณบวกกลับเข้ามามีลุ้นการปรับตัวขึ้นต่อ แนวต้าน 102 นะครับ แนวรับ 99 Stop loss 97 เป็น Break Ascending Triangle นะครับ ค่อนข้างสวยนะ Pattern ชัดเจนนะ นี่ Break จริงๆ มันต้องตามตั้งแต่ตอนมัน Break ใหม่ๆ แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เราเล่น ระยะกลางเนี่ยก็ มาได้นะ 98 ใครแบบใครเฝ้าจอทุนจะแบบ 98 98.5 อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบไม่ได้เฝ้าอะไรเงี้ยก็เล่น เล่น ไม่ใช่เป็น day trade นะก็เอาสัก 99 เนี่ยได้นะ 99 นะครับ โอเคนะนักลงทุน ก็มา ตอบคำถามดีกว่า ใครที่มีคำถาม สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ตอบคำถามกันนะครับ ผมขอย้อนคำถามขึ้นไปด้านบนนะOST เราผ่าน 16 นะ ย่อมาแถวแถว 15 รับได้นะครับ คุณซุมมือเสริม BCS ผมก็เล็งอยู่นะ เนี่ย ลุ้นกลับตัวไปเลยครับ stop loss ที่ low นะ 9.75 นะครับ ไทยคม KCE เมื่อเช้านี้เราก็ โอ้ยหลุด เมื่อเช้านี้เราเชียร์ไปแต่หลุดนะเนี่ยหลุดอย่างนี้ไม่ work ครับอย่าพึ่งรอกลับมายืน 20.6 20.7 ไทยคมยังพักอยู่นะไทยคมให้ไปรอฐานด้านล่างคือ7บาท นะครับสำหรับตัวไทยคมนะครับ บีไปแล้วนะ PGI ไปแล้วนะ OR รับเลยครับ13บาท13 12.9 13 บาทรับได้เลยครับ แนวต้านอยู่ที่ 13.5 ถึง 14 บาทนะครับ SPRC จริงตัวเนี้ยผมจะยิงคอขวาแล้วนะ ผมลังเลแบบอึกกักกึกกักกึกกัก เด้งมาเลยเนี่ย false break ครับมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้าน6บาท AOT อย่าปิด gap นะย้ำนะ AOT ห้ามปิด gap เด็ดขาดนะที่ 48.75 นะครับ Watch แนวต้าน Watch เข้าสู่รอบการ rebound แล้วนะแนวต้าน 4.54 ครับถัดไป ติดล้อไฟแนนซ์ไม่ได้ดูติดล้อเป็นไงบ้าง ติดล้อยังไม่เบรกเป็น rebound ติดล้อจะมีแนวต้านตรง 19.4 ต้องผ่านให้ได้ครับผ่านได้กับตัวรอบใหญ่ครับ KTC sideway ครับ sideway ตัวนี้ แนวต้านเหรอ จริงๆตรงนี้แนวต้านเนี่ย 28.25 ถ้าผ่านได้ไป 29.25 นะครับ BLA ดีตัวนี้เล่นได้ ย่อมาน่าซื้อนะครับ CKP CKP กลับตัวแล้วครับกลับตัวแล้วกำลังฟื้น น่าจะฟื้นต่อเนื่องเลยนะน่าจะฟื้นต่อเนื่องนะครับ Yes ไปแล้วนะ Echo ทุน 121.7 เดี๋ยวรอเบรกครับควรถ่วไหม ถ้าย่อมาลึกๆน่าถ่วเหมือนกัน ผมว่ามีโอกาสกลับไปทุนนะ ถ้าเบรกตรงเนี้ย115ได้ผ่านได้ก็ กลับตัวนะครับ BMS เข้าที่20โอเคไหม ไปแล้วนะ โมโน น่าจะจบแล้วนะ ทรงอย่างเงี้ย ไม่เข้าเล่นดีกว่าโมโนไม่เอา เป็นครับ confirm แล้วครับคุณฟิน BMS confirm double bottom STC รอยืน90 91 90 91เข้าได้ไหมเดี๋ยวกันนะ รอเบรกก่อนดีกว่า รอเบรกก่อนดีกว่า Advance รับ ได้นะครับนักทุน นี่ตรงนี้เลยตรงนี้โอ้ Advance ก็น่าซื้อเนี่ย304 304 300 บาทนะครับ สวัสดีไปแล้วนะมีอยู่เหรอ ขายครึ่งหนึ่งได้ไหม ดีดมาแรง ครึ่งหนึ่งถือ run ลุ้นขึ้นไปนะครับ MTC ตามได้ครับ เป็น Double Bottom นะ แล้วก็ Stop Loss ที่ low นะ 32.5 นะครับ Netflix 80 เนาะ โอ้ยังแต่มีแนวสำคัญตรง 2.9 ถึง 2 ถึง 3 บาท ยังสร้าง bottom อยู่ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ แต่ก็มีลุ้นนะ เพราะมันลงมารอบใหญ่ลงมา แตะรอบใหญ่ JMT sideway ครับช่วงนี้ 8.29 บาทนะครับ Invest ไปแล้วนะ Hydro โอ้โห ขึ้นครับผมตามขึ้นไปต่อด้วย ระวังเรื่องสภาพคล่องหน่อยนะนักทุน แต่จะบอกแนวรับแนวต้านยากหน่อย แต่ไปต่อไปถึงไหนหรอ ยากเลย มันต้องดูตามโมเมนตัมไปอ่ะนักทุน ถ้าหมดแรงก็ขายแค่นั้นอ่ะ ถามว่าไปถึงไหนอาจจะตอบยาก LT ย้ำอย่าปิด gap รับตรงนี้เลยครับ 50 ปิด gap เลิกเล่นนะครับ BS เอานะ เอาตรงนี้เลยนะ BCH เอาเลยนะ ผมเอามาตลอดนะ 9.9 ถึง 10.3 เนี่ย stop loss 9.7 นะครับ พี่นายยังนะ ใช่ไหม ยังหา bottom อยู่ BCH ไปแล้วLT รับตรงนี้นะนักทุน แบมถือจนท้อ2 อาทิตย์มาเข้าบีมันวิ่ง BTS วิ่ง มาลีเป็นไง โอ้ยังเด้งในขาลงครับ เด้งในขาลง ถ้าเด้งยังไม่ผ่าน 4 บาทยังเสี่ยงอยู่นะ สวัสดี MTC ไปแล้วนะ ปูนใหญ่ไปแล้ว ปูนใหญ่อย่าย่อมาปิด gap นะ เข้าสู่รอบเด้ง จริงๆอะเด้งให้ดีนะ ต้องเด้งให้ผ่าน 190แต่ไม่ชัวร์ว่ามันเด้ง มันจะเด้งได้ขนาดไหนอะปูนใหญ่ เพราะว่าภาพมันยังเป็นลักษณะการพักตัวลงอยู่ บีกิมย่อลงมาใกล้ๆ 13.5 13.6 13.7 เนี่ยรับได้นะครับ บีกิมเราก็ชอบนะ HHR Sideway up sideway up 1.65 1.73 นะครับแนวต้าน ปูนใหญ่ไปแล้วนะ STGT เนี่ย มันอยู่ในช่วงระหว่างทางของการขึ้นแล้ววางแนวต้านยากแล้วเล่นไปตามโมเมนตัมเหมือนกันนะครับเล่นไปตามโมเมนตัมเหมือนกัน run trend ขึ้นไปขึ้นต่อเนื่อง ถามว่าถัดไปเนี่ยมันบอกยากมันก็9บาท10บาทเนี่ยครับ แล้วมันไม่ใช่แนวต้านสำคัญด้วยนะครับ ก็ run trend ขึ้นไปครับ CBG 40 บาทแนวรับสำคัญนะครับ ห้ามหลุดนะครับ รอบนี้ไม่ควรหลุด 40 บาทนะครับ TCAP 60ไปได้ต่อครับ TCAP ยังไปต่อนะ แต่ว่าไม่ได้ให้มาไล่แถวนี้ KKP ลุ้นเบรกหรือยัง ใกล้เบรกแล้ว 66.5 นะครับ ลุ้นเบรกนะ TKS ทุน 64ไปต่อครับ แต่อย่าปิด gap นะ ถ้าไม่ปิด 6.2 โอเคเลยนะ ถ้าปิด gap ก็หยุดเล่นนะ SCC ไปแล้วนะ Delta ไปแล้ว TU RTU ย่อชอบ ย่อมาใกล้ๆ 12 เอาได้เลยนักทุน ใกล้ 12 ซัดได้เลยนะ TU เราชอบนะ GFPT อยู่ในช่วงระหว่างทางการฟื้นตัวนะ แนวรับสำหรับตัว GFPT 9.8 ถึง 9.9 นะครับ 9.8 ถึง 9.9 ไปรอขาย 10.5 ถึง 10.6 นะครับ GTS ผม มันฟื้นอ่ะ มันฟื้นอย่างเงี้ยฟื้นอยู่ในรอบฟื้นตัวแล้วไปได้ต่อ แบบโอ้โหทรงนี้ผมไม่ถนัดเลยอะแบบ 47 50 แนวต้านอะถ้ามีแรงขายมารีบหนีแล้วกันนะนักทุน BA ก็น่ารับ BA ค่อยๆรับแล้วกัน เด้งสลับ BA หาแนวรับยาก ต้องแบบต้องรับเป็นโซนเป็นระดับ ค่อยๆรับ แต่ว่าผมว่าดีกว่า AAV อ่ะ BA ผมชอบมากกว่า เอราวัณอย่าหลุดต่ำกว่า 2.18 นะครับ เข้าได้แล้วมี stop loss ที่ 2.18 2.16 นะครับ ไม่ขนาดนั้นนะ ผมว่าไม่น่าขึ้นแบบปล่อยแบบเหมือนแต่ก่อนที่จะไปแบบ500นะไม่มันมองแค่สั้นๆมากกว่านะ JC นี่ดูดิกราฟพนมมือเนี่ยเมื่อก่อนนี่เคยปั่นไปเกือบ500ใช่ไหม TA ไปแล้วนะแพน B อย่าหลุด4บาทนะครับอรินซีตัวนี้มีแรงขายใส่ลงมา อย่าหลุด60นะ รับ65ได้นะ เราเล่นเก็งกำไรไป รอขาย73อย่าหลุด60นะครับ หลุด stop loss หรือยัง มันหลุด stop loss ในรอบสั้น67แต่ว่า stop loss รอบหลักอยู่ที่60อยู่ที่นักทุนเล่นสั้นหรือเล่นยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ TTW เนี่ยแนะนำว่าถ้าจะเล่นกินปันผล ผมขอ2แนว 8.9 กับ 8.5 นะครับ 8.9 กับ 8.5 นะ TTW นะครับ iNet นี่ยังอ่ะ ยังนักทุน เด้งสั้นลงต่ออย่างนี้ ITC ผมว่าต้องต่อราคาเยอะๆมันกำลังพักตัวมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่ย่อแล้วขึ้นย่อแล้วขึ้นอันนี้ย่อแล้ว ไม่ขึ้นแล้วย่อแล้ว พักแล้วดังนั้นเนี่ยผมขอโซน15บาทอาจจะต้องใช้เส้นค่าเฉลี่ยมาช่วยดูเพราะว่าตัว ITC เนี่ยมันพักตัวอยู่นะ มันอยู่ในช่วงของการพักตัวปรับฐานนะครับต้องระวัง แต่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่แค่แบบ มันพักไง โอเคนะนักลงทุน อ่ะครบถ้วนนะครับก็ ตลาดเปิดแล้วเป็นไงSCA ไปแล้วนะ อ่ะครบถ้วนนะนักลงทุน ก็ขอขอบคุณทุกคำถามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็ส่งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เดี๋ยวก็วนคำถามขึ้นมาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้ประมาณนี้ นะครับแล้วพบกันใหม่ใน วันจันทร์หน้านะ วันจันทร์หน้านะครับ พักผ่อนเสาร์อาทิตย์กันให้เต็มที่นะนักลงทุน แอบเหนื่อยนะ ปีนี้ นั่งอ่านแบบ พวก ตลาดหุ้นปีนี้มันเป็นไง ปีนี้บวกไหมเนี่ย ตลาดหุ้นบ้านเรายังเหนื่อย ทำไมมันไม่ ถึงรอบสักทีผมก็ไม่เข้าใจมัน อาจจะปีหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ว่าไปตามหน้างาน ก็ให้เป็นเทรดเล่นรอบไปก่อนนะ แต่จะหวัง bullish ใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ ยังต้องรอนะครับโอเคประมาณนี้ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามเราพบกันใหม่ในวัน จันทร์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator